I don't wanna know, no, no, no who's taking you home, home, home.
โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Minecraft Map MiniGame แบบอะไรนะเซิร์ฟอะไร
Hypixel
Hypixel
Hypixel ครับผม ตอนนี้มีใครบ้าง
Hypixel มีผมกันดาลิซึมโยฮัว้าว
อ่า
เย้
มีเขาเอง
ใครวะ
เขาเอง
เขา
คิดว่าเจ้าเก่า
อีวาเกมเมอร์จากเรา
อ่า
เขาเองโปเกตแปดสิบเก้าครั
คร
บ
โอัเค
บ
อันนี้เรามีอยู่ part สามกันแล้วนะ
ให้
Yes sir
เย่เย่เย่
ยาวนำได้เลย
เย่
เรา
นำเลย
เราจะมา
พี่กิตไปวาดรูปก่อนเลย
เออหลังจากเออหลังจาก
ไปวัดรูปเลยเหรอ
part ที่แล้วการโชว์ฝีมือการศิลปะมาแล้วนะ
ได้ที่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ป่ะ สุดยอดบอกเลย
<laughs>
อ้าววาดยังไงวะเนี่ยพระเจ้า
รอแป๊บ
เย่
ขอบอกเลยว่า
รอแป๊บ
แล้วก็
เงือบงาบ
รอแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
วาดเหมือนโปรแกรมเพจนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเข้าแป๊บหนึ่งนะ
คลิก
เหมือน
มา
เลือก
โปรแกรมเพน
กดคลิกขวาเพื่อ paint โอเค get
อืม
มาแล้วค่ะอีกยี่สิบวินาที
จะได้วาดรูปอะไรเนี่ยตื่นเต้นแล้วเนี่ย
อยู่ที่โจทย์เหมือนกันอยู่ที่โจทย์เหมือนกัน
ตื่นเต้ว ถ้ามาโปเกมอนอีกนี่ตายเลย <laughs> อยู่คนเดียวด้วยตัวใครตัวมันด้วยเนี่ย
วาดปิกาจู
เอ้ยแต่มันเป็นสองดีไม่ใช่เหรอ
ได้วาดสองดีครับ
เออสองดีน่าจะง่ายกว่า
ใช่ครับเออ
เดี๋ยวจะวาดออกมาเป็นสาม ดี ให้ดู
เออวาดเป็นสามมิติให้ดูเลยแบบ
โอ้โห เดี๋ยวเกจะให้เป็นสี่ดี
อืม
เออสี่ดี
เออมีกลิ่นด้วย
เอิร์ธ
โลกว่ะ
หุย
เอิร์ธโอ้ยโลกว่ะ
โลก
วาดโลกเหรอ
ทำไงอ่ะ
แค่ดูก็ยากแล้วอะ
หยิบสียังไงอะ
หยิบอันนี้มาแล้ว
ก็คลิกเลยคลิกคลิกตรงเอาเมาส์เอาเอาเมาส์ไปชี้ฮะแล้วก็คลิกไปเลย
แล้วเลือกสียังไงเอ่ย
อ๋อ
เลือกสีก็ข้างล่างครับคลิกเหมือนกัน
เลือกสีข้างล่างกดคลิก
อ๋อเห็นแล้ว
โลกล่ะ
โอเคโลกใช่ไหม
เออ ต้องตีขอบก่อน โอ้โคตรพัง
โคตรฟัง โอ้ยแย่แล้วกัน
พังมากบอกเลย
<laughs> วาดยังไงให้มันกลมโคตรพัง อ้าวแล้วทำไมมันไม่ออกมาวะเนี่ย
มันเป็นอะไรที่จะต้องแบบว่า
พูดยาก
ผมแบบ
อ๋อคลิกขวา
มัน คือเราแบบว่าวาดแบบนี้นะครับเราจะต้องทำการร่างขึ้นมาก่อน
<laughs>
มันเป็นแบบต้องร่างขอบก่อนนะครับผมจังหวะนี้
โคตรพังอันดูได้มันอ๋อมี
นี่คือความกลม ที่เกิดขึ้น
โอเค
กลมยังไง มองยังไงก็ไม่กลม what the fuck
โคตรไม่กลม
เราต้องทำการลบนะครับเส้นที่เราล่างไว้นะครับท่านผู้ชม โคตรเชี่ยวบอกเลย
เรื่องลบนี่ขอให้บอก
ลบอะเก่งเว้ยแต่พอวาดไม่เก่ง เก่งลบ
โคตรพัง
เก่งลบเฉย
เออ
คือผมก็พูดปากดีเหมือนกันนะที่จริงก็ ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
จริงก็ผมได้สิบคะแนนเออ
ไม่อะ
ผมต้องทำทวีปก่อนอ่า
โอ้โหทำทวีปเลยอะ
ไม่รู้ไงโคตรพัง
ไม่โหด
ดูโหดว่ะ
โหดเลยล่ะ <laughs>
มาเป็นทวีป
เออ
มีประวีปด้วย
นี่มีเวลาให้กี่นาทีเหลืออีกสองนาทีพระเจ้า
ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยโคตรเซ็งไม่เคยเล่น
อันนี้คืออะไรคือยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ไอ้ไร
เอ
เหมือนโปรแกรม Paint นะฮะมีเครื่องมือเหมือนกันเลย
การที่เราทำทวีปนะครับเราจะต้องแบบร่างก่อน
ล่างก่อนด้วย
ใช
เออ่ยาก
อุ้ยสองนาทีจ้า
ดูยาก
คือแบบ ที่โมโมอยู่แบบนี้นี่เดี๋ยวคนทุก
เพิ่มหัวยังไงอะหัวให้มันหนาขึ้น
นี่คือประเทศไทย
อ๋อมันเลื่อนครับเห็นไหมเป็นเลื่อนตรงเลื่อนนะฮะ
อ๋อต้องเลื่อน
นี่คือ นี่ครับผม
เออ
ออสเตรเลียครับเป็นทวีปออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็มา
ครับผมทาง
ออสเตรเลีย
ทางนี้จะเป็นเอ่ออะไรดี
อะไรดิ
อะไรอยู่เป็นเฮ้ยออสเตรเลียมันต้องอยู่กับไอ้นี่ดิเอเชีย
ผม
เออ
พระเจ้า
ไม่ได้จำไม่ได้เลยว่าทวีปไหนเป็นยังไง
งานหยาบแล้วตอนนี้จะทันหรือเปล่า
โคตรพัง
เออ
ยังไม่ได้ลงสีเลยนะเพื่อน
เออเหลือนาทีเดียวเองอะ
เอเชียต้องใหญ่ๆครับแล้วก็มีประเทศ Thai ติ่งตรงนี้
โคตรพัง
มีติ่งนี้ด้วยนะฮะ
นี่เลยใหญ่ๆครับ นี่คือเอเชียและรัสเซียนะครับทางนี้คือ ยุโรป เฮ้ยยุโรปก็โอเคแล้วล่ะอ่ะอเมริกาอยู่ตรงนี้แล้วกัน เป็นขวานอเมริกาเป็นขวาน
เออ
ทีนี้เราก็ต้องมาลงสีแล้วครับวินาทีสุดท้าย
อุ้ย นี่คือโลกเหรอเนี่ยถามใจตัวเองดู
ดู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 
ถามใจตัวเองดูนี่โลกหรืออะไร โคตรพัง
โอ้โห นี่โลกของผมอะไรจะน่ารักปันนี้เนี่ย อ่าถ้าโลกเราจะต้องมีอะไรอีกนะโลกเราจะต้องแบบ จักรวาลไงเออ
โอ้โหเลขสามสิบสองวินาทีจะทำจักรวาลกันเนอร์
โอ้โห
โคตรโหด
ว้าวสุดยอดใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าพึ่งนะ
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งหมดสิบแล้ว
เอ้ย ไม่
โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยครับผม เสร็จก็ได้วะ
โอ้
<laughs> โคตร
มา
โคตรเซ็งเลยผมทำดาวไม่ทันอ่ะโคตรพัง
พัง ทำอะไรไม่ทันเลยได้แค่แบบ
เดี๋ยวเรามาโหวตกันดีกว่า
โง่โง่โง่
แล้วแม่งเป็นขีดขีดคืออะไร
โอ้โห
วิธีการ
หุยน่ารักมาก
โอ้โหเขาสวยกันมากอ่ะ
สวยอ่ะ
<laughs>
พี่เอาเอาเอาไม่ถูกอะเอา
อันนี้ไม่มีพวกเราเลยว่ะ
ให้ยังไงอ่ะ
เขามีไล่สีด้วย
เอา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 เหรียญไปเอาเหรียญไปแปะลงรูปให้
เอาเหรียญไปไว้เลยค่ะ
เออคนนั้นได้แล้วแหละโอ้โห
โอ้ยขอโทษขอโทษ โอ้โหเขาทำกันสวยมาก
เออ
รู้สึกอายขั้นสุด
เฮ้ยของเก๊ของเก๊ข้างล่างของเก๊ข้างล่างทุกคน
อันไหนอะซ้ายล่างอะ
อันล่างอะโปเกแปดเก้าโปเกแปดเก้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาไปเลย
โอ้มีการเรียกมีการเรียกให้ไปโหวตด้วย
เอ้ยผมให้ใครไม่ได้เลยเนี่ย
เกแปดเก้าโปเกแปดเก้า
เออ
แต่ว่าการให้ไปแล้วดิ
ไม่ไม่ผมให้แต่ว่าผม
ชนะเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แอกิแอกิ
อย่าบ่นของผมนะโคตรพัง
อะอันไหนแอกี่วะ
กับพี่วะพี่พี่กิต
เอาขวามา
เอาไปให้ไปให้ไปให้เป็นกำลังใจ
คือใช้ไม่เป็นไง
เฮ้ยให้เขาดิให้เขาดิ
ไหนพี่กิตอยู่ไหน
เอ้ยเอ้ยอ้าวพี่กิตอยู่ไหนวะ
ข้างล่างอ่ะมีพระอาทิตย์อ่ะ
เอาขอโทษ
คือยังใช้เพนไม่เป็นนะงงงงงงขั้นสุด
เอาแล้ว กันเนอร์ให้กันเนอร์ให้กันเนอร์
นี่กูพร้อมต้องนาน
เฮ้ยพี่กันออกจะสวย
เฮ้ยเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
เออให้กันให้กันให้กัน
สวยกว่าของผมอีก
ข้างล่างนั่นอะไรอ่ะ
ไม่ผมจะทำดาวไงแต่ผมจำไม่ทันไง
ไม่ใช่ข้างล่างกันอ่ะ
ไม่ใช่ เหลืองเหลืองอ่ะไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่รู้ อะไร
ไปว่าไปว่าโลก
เออ
เอ้ยให้กัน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 
วิคนนี้ทำสวยมาก
เฮ้ยเยอะโหเดินสู้กับกันเนี่ยโอ้
อ้าว
เอ
กันแพ้เลย
้
เฮ้ยพี่
ย
โหแล้วดูเขาทำอย่างสวย
กันได้แล้วฮะ
<coughs> เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กันตกรอบแล้วเนี่ย
ให้เกตให้เกตให้เกต
ตกรอบ
โอ้โห
ไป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 
อ้าว
ให้เกตเฉย
โคตรแย่
ให้ ให้เกตเฉย
เอาว่าเอาว่าใครตกรอบ
เอาว่ะ มีเดี๋ยวมีการนับคะแนนกันแน่นอนฮะมี
งี้แหละ
โหแล้วผมไปได้คู่กับใครโคตรโหด
รอบ tie break ดูดู tie break มี tie break ครับ
เอ อ
เออว่า
เอาให้เกสเฉยอะ
เฮ้ยโปรเกตได้ว่ะ
โอเคว่ะ
เฮ้ยเกตให้เกตให้เกต
หุยแต่
ไม่ไม่ทันแล้วล่ะเขาให้แต่นู้นหมดแล้ว
เฮ้ย
อันเดียวโคตรโคตรเทพเลย
โอ้ยอันนี้อันนี้ก็ได้สู้ได้
เออคนนั้นทำทำสวยนะ
สวยจริง
เอออันนั้นสวยเขามีแรง
คนนั้นอะ
เออ
เงาด้วย ไล่สีอ่ะ
เออสุดยอดว่ะ
ทำไมกลมมาก
โอ้โหที่
เย
เย
เฮ้ยกัน
้
สองกันที่
ที่สามอ่ะ
้
สาม
อ้าวยังไง
เอา
ยังไง
กันที่สามว่ะ
เออธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ใช่เล่นน่ะ
ไม่เล่นอ่ะเออ
บอกเลยเอาอีกสักตาไหมอีกสักตา
ได้อยู่เลย
โจทย์อะไรอ่ะ
ฟอสซิล
ฟอสซิลไดโนเสาร์เหรอ
ตาย
ฟอสซิล
ฮะ
เฮ้ฟอสซิล
ไหนวะอ่านไม่เห็นมี
ทีมฟอสซิลข้างๆไงเห็นไหมเออ
ฟอสซิล what the fuck
ทีม
แย่
โคตรโคตรแย่
จะทำยังไงดีเนี่ยฟอสซิลโคตรเงิบ
เอาเขาจับเวลานี่หว่า
โอ้โหยากว่ะ
ฟอสซิล
ลงสีกัน อุ้ย มีสีน้ำตาลไหมเนี่ย
ฟอสซิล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 
ฟอสซิลก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
อืม เอ๊ะไงดีนะ
หวังว่าคงจะเป็นฟอสซิลตามที่มึงบอกนะ
ฟอสซิลนี่เลยครับฟอสซิลของผมจะต้องเป็นแบบนี้
เอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย
นี่แหละคือประติมากรรมฟอสซิลฝาผนัง
<laughs> เฮ้ย
นี่แหละ this
จึ๊บ
ฟอสซิล คือฟอสซิล
this is a fossil พอฟอสซิลคือฟอสซิล
เออ
อืม
ไม่มีฟอสซิลก็มีเลิกไป เออ
ฟอสซิล
ต้องใช้สมาธิขั้นสุด
อืม
โอ้ยยากอ่ะ
งงมากแล้วเหลืออีกสองนาทีพอด
เวลาน้อยเกินไป
ฟอสซิลกระจัว
เฮ้ย แล้วผมก็ยังไม่ชินปุ่มเนี่ย เฮ้ย
ฟอสซิล ทุกคนมองออกไหมว่าเป็นฟอสซิล
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ยังไม่รู้เลยตอนนี้
ผมกำลังพยายามให้มันเป็นอยู่นะลงสีดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน ต้องเป็นสีแบบออกออกเหลืองๆหน่อยดีไหมวิกดผิดชิบหาย
ลบหมดเลยเหรอ
กดย้อนกลับได้นะ
ไม่ไม่
<coughs>
ใจเย็นนะขอร้องล่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบ เฮ้ยมัน เฮ้ยนาทีเดียวเองเหรอ
ใช
เออน้อยมากอะยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
่
คือใจเย็นๆได้ไหมทำไมต้องรีบเวลาขนาดนั้น What the fuck สีน้ำตาลอยู่ไหนเนี่ย
โคตรพัง
เฮ้ยสสีน้ำตาลไม่มี
เสียมตาลดูไม่ค่อยออกอ่ะโอ้ยโคตรพังฟอสซิลกู
แล้วยังไงต่อ
โอ้ย
อือ
อุ้ยสิบเก้า
โคตรพัง โคตรพัง
ก้อนหินไม่ทันจะทำก้อนหิน
โคตรพัง
โอ
เรียบร้อยเหมือนมากของเอส
้
โคตรพัง
เหมือนมากบอกเลย
อะไรวะ
จริงป่ะทำไมทำกันโหดอ่ะ
ไหนอะ
ผมทำอะไรก็ไม่รู้
ไหนอะ
ไอ
โอ้โห
ผมผมผม
ฟอสซิล
โปเกมอน
ผมขวาโอ้โห
ฟอสซิลโปกิจู
อุ้ยอันบน
เขาทำกันดี
เลยนะ
สวยอ่ะ
มากอ่ะ
เฮ้ย
ผมชอบอัน
เฮ้ยให้
พี่ชอบ
บน
ให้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 
บนน่ะ
เขาทำกันดีมากผมโคตร
แกอากิอากิให้อากิดิอากิ
เอาไอ้กี้ไหนวะ
เอาเอกกี้ขอโทษ
ขวาบนโคตรแย่
ไม่ทันแล้ว
ให้ซ้ายบนหมดเลยพระเจ้า
ให้อากิให้อากิ
ก็มันทำสวยฮะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยให้เกสข้างล่างอะฟอสซิลแบบว่าเหมือนมาก
ให้ผมสิให้ผม
เอาเหรอ
เอาแล้วมาสาม
เออให้
เอาเลือกไม่ถูก
คนเลย
เอา
ดูโคตรไดโนเสาร์โอ้โหให้ผมสิ
ไอ้โปรเกรสกับกันเนอร์ยังไงดี ใครรอด ใครไป
กรรม เอามีเอาโอ้โหมีการโหวตว่ะ
เฮ้ยทำไมเขาสวยกัน
เอาให้กันว่ะ
เออ
อันนี้เนี่ยดูอันที่เหมือนจริงๆนะคะ
อันไหนอ่ะ
เออ
อันไหนเหมือนอ่ะ
ดูกูดูไม่ออกอ่ะโอเคโอเค
อ่ะให้อันนี้ก็แล้วกัน
อ่ะอ่ะ
ฟอสซิล
เหมือน
โคตร
หมา
หมาดิ
พังอ่ะโอ้ย
ฟอสซิลหมาแล้วกันนะ
ใครต่อ โห
เฮ้ย
เฮ้ย
คนขวาทำสวยมาก
เออเขาทำแบบ
เออ เจ๋งอ่ะ
นักสถาปัตย์เขาทำ
ดูน่ารักมากเออ
โคตรเจ๋ง
แล้วกูคือตัวอะไร What the fuck
<laughs>
<laughs> นี่อยากให้
เอาแล้ว
ให้ตัว
กันแล้วกัน
เอาแล้ว
เองดิ ให้กันดิ
เอาแล้วให้กันดีกว่า
เออให้กันดิกันแม่ง
เอาอีวาเกมเมอร์
ฟอสซิลโปเกมอนเว้ย
เออ
เออ
<laughs>
ปิกาจูที่แห้งแล้ว
เอาว่ะได้ลุ้นกับเขาว่ะ
เออ
จะไปสู้ยังไงกับไอ้คนนั้นขวาวะ
เอ้ยเลือกกันทุกคนเลือกกันเลือกกันกัน
เอ้ยเอ้ยเราเทเราเท เท
ไม่ได้อ่ะ
เว้ย
เทความศิลปะ
เอ้
เอ้
ย
เอ้ยให้
ยกัน
เฮ้ยเฮ้ย
กูอีกดิ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอา
เอ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย
ไม่ได้ ขอได้
เอ้ ย
ที่สองว่ากัน
เฮ้ยพี่กันโหดว่ะที่
ที่สองเว้ย เห็นเด
ที่สองสองรอบแล้วเนี่ย
็น
เอ้
อุ้ยแต่คนนี้ทำสวยมาก
เออรู้สึกอายว่ะรู้สึกแบบไม่กล้าเล่นแล้ว
ย <coughs>
ไม่กล้าเล่นโอเคครับผมหลุดออกมาแล้วครับผมเมื่อกี้ก็ได้ที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดี
ไม่ธรรมดา
เอาล่วงเลยค่ะ
ครับ
เย้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
<laughs>